สวัสดีครับมีเพื่อนๆพี่ๆเขาถามมาว่าชุดนี้ไปเล่นกลองชุดเล่นดนตรีสดได้ไหมเดี๋ยวจะมารีวิว ให้คมชัดอีกสักรอบนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดผ่านบลูทูธเลย เป็นการทดสอบเสียงนะฮะเรามาฟังกันฮะ มีแอมในตัวนะฮะ เติบมากฟังจริงๆเสียงนุ่มมาก ประมาณนี้นะฮะแล้วเรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังก็เหมือนมีมิกเซอร์ย่อมๆในตัวเลยนี่นะครับผมจะพามา ชัดเนี่ยอย่างเงี้ยผมเสียบไมค์เรามีไมค์สายมีกีตาร์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยฮะก็เอามาใส่ได้เลยมีเป็นลายหนึ่ง ลายหนึ่งกับลายสองนะฮะแล้วก็เป็น EQ ปรับ sub cross ได้ด้วยอิสระ ปรับ cross sub นะฮะ cross sub ตรงนี้ แล้วก็ master นี่ก็เป็นเข้าคอมได้เข้าทีวีได้ EQ ตรงนี้ปรับได้เลยอิสระนะฮะ พัดลมระบายความร้อนนะฮะ แล้วก็เป็น USB Bluetooth ได้เรามาลองเสียงไมค์กันว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหนครับผม
ทดสอบเช็คเช็ค เดี๋ยวเราเสียบไมค์ไว้แล้วก็สามารถ เล่นได้เลยโดยไม่ต้องใช้มิกเซอร์นะฮะทดสอบเช็คเช็ควอชีชี
เราสามารถเติม Echo ไปได้ เพิ่มเร่งเสียง Echo มี Echo ในตัวด้วยฮะ
ทดสอบเช็คเช็ค วอ สวัสดีครับ test test one two เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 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 test test ทดสอบ ทดสอบ
ครบจบในตัวเดียวเลยอีกฝั่งนึงก็จะเป็นตัวลิงก์กันนะฮะขึ้นมาอย่างนี้ เป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้ สวยเลย ประมาณนี้ฮะการจบการรีวิว ใครที่หาดนตรีสดกลางแจ้ง เอาไปเปิดคาราโอเกะ ไม่อยากยุ่งยาก ตัวนี้ตัวเดียวจบ ประมาณนี้ครับ กับชุดไลเล่ตัวนี้ครับ สอบถามได้นะครับ ที่ร้าน JJsound บ้านหม้อครับผม 094 484 4821 ครับผม